Nissan Almera 1.0เทอโบนะครับ กุญแจรีโมท กดล็อก กดเปิดได้นะครับ แต่มีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ รถเงียบนะครับ ไม่มีอาการตอบสนองนะครับ ขึ้นเป็นรูปพวงมาลัยกับรูปปุ่มสตาร์ทแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อรถตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ หลังจากใช้เครื่องสแกนตรวจเช็ควิเคราะห์ปัญหานะครับ มีโค้ดสีแดงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะมีอุปกรณ์เสียนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ให้ลูกค้าแล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่พร้อมลงทะเบียนทุกระบบเรียบร้อยนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับ เหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Nissan Almera 1.0เทอโบนะครับ มีปัญหาเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดล็อกกดเปิดได้นะครับ แต่เวลาเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ หน้าปัดไมล์มืด มีรูปพวงมาลัยรูปปุ่มสตาร์ทขึ้นโชว์บนหน้าจอนะครับ สามารถแก้ไขได้ทันทีนะครับ